Mission to the Moon. Continue with your mission.
5 minutes podcast brought to you by Ananda Development คิดเพื่อชีวิตคนเมือง ซื้อคอนโดติดรถไฟฟ้า และบ้านทำเลเมือง เลือกอนันดาเท่านั้น ทำเลสะดวกสบายตอบโจทย์ทุกไลฟ์สไตล์การใช้ชีวิต ห้องพร้อมอยู่ตกแต่งครบ ให้เลือกหลากหลายดีไซน์ หลายทำเล Ananda Development Urban Living Solutions ที่อยู่อาศัยสำหรับคนเมือง สวัสดีครับ 5 minutes นะครับ วันนี้ผมเอาบทความจากคุณจอร์จซิก้านะฮะชื่อว่า How do you get upper management to notice you นะครับทำยังไงคุณถ้าสมมติว่าคุณทำงานในบริษัท โดยเฉพาะบริษัทที่มีขนาดใหญ่นะครับทำยังไงคุณถึงจะ ทำให้ผู้บริหารระดับสูงเนี่ยเห็น และจำคุณได้ นะครับ ซึ่งแน่นอนฮะคนเหล่านี้ก็อนาคตจะสดใส ก็จะมีอยู่หลายข้อทีเดียวที่ผมรู้สึกว่าบทความนี้บทความที่ดีนะฮะ อันที่หนึ่งเนี่ยนะครับคือ เขาบอกว่าคุณจะต้องทำให้ผู้คนเห็นว่าคุณเนี่ยนะครับ มีความตั้งใจหรือว่า commit นะครับทั้งการเจริญเติบโตของตัวคุณเอง ก็คือคุณจะเก่งขึ้นต่างๆนานาและการเจริญเติบโตขององค์กรด้วยนะครับนั่นคือ เวลาคุณทำงานเนี่ยคุณทำทั้งทำให้ตัวเองเก่งขึ้นหาความรู้เพิ่มเติมรวมถึง ทำให้องค์กร ดีขึ้นด้วยอันนี้เป็นอันที่หนึ่งนะครับอันนี้ก็เป็นการออกแบบเรื่องของ ตอนที่เราอยู่เนี่ยเราจะทำให้เห็นการเจริญเติบโตยังไงบ้างนะครับข้อที่2ครับ โฟกัสไปที่ความสำเร็จของทีมไม่ใช่ความสำเร็จของตัวเองอันนี้แน่นอนอยู่แล้วเนาะอันนี้ชัดเจนว่าเวลาเราทำอะไรแล้วเราพูดถึงความสำเร็จของทีมอยู่เสมอแล้วเราทำตามนั้นเนี่ยนะฮะทำตามที่ส่งผลให้ทีมประสบความสำเร็จมากขึ้นเนี่ยอันเนี้ยคนที่เป็นผู้บริหารระดับสูงชอบคนแบบนี้มากๆข้อต่อมาครับ งานที่คุณทำที่คุณรับผิดชอบให้รู้ว่าตัวเลขอะไร ที่จะอธิบายงานของคุณได้ว่ามันดีหรือไม่ดีนะครับหลายคนอาจจะบอก KPI หรือเปล่า KPI ก็เป็นอันหนึ่งนะครับแต่บางทีคุณจะรู้มากกว่าคนอื่นเพราะมันงานคุณนะคุณจะสามารถอธิบายได้ว่าแม้ว่ามันจะไม่อยู่ใน KPI คุณทำไมตอนนี้งานของคุณเนี่ยมันดีขึ้นเพราะอะไร นะครับตัวเลขที่ โชว์เนี่ยมันคืออะไรนะฮะอันนี้ก็เป็นอีกอันหนึ่งที่น่าสนใจถ้าคุณเข้าใจงานคุณดีคุณจะรู้ว่าวิธีการวัดของงานเนี้ยที่คุณทำอยู่อะไรเป็นตัวชี้วัดที่ จับต้องได้เป็นเหตุเป็นผลนะครับ ข้อต่อมาเนี่ยก็คืออันนี้ไม่ต้องอันนี้อาจจะเป็น common sense อยู่แล้วก็คือว่ารักษาคำพูดนั่นเองนะฮะการรักษาคำพูดในที่ทำงานเนี่ยนะครับชัดเจนที่สุดก็คือเวลาเราพูดถึง deadline ที่เรา สัญญากับทุกคนไว้ว่าเราจะทำงานนี้เสร็จ เราต้องทำให้ได้นะครับคือถ้ามันจะมีเหตุการณ์ที่ทำไม่ได้ ก็ต้องแจ้งต้องบอกต้องหาทางจัดการให้ได้มากที่สุดนะฮะมันจะมีพวกประเภทแบบ ถึง deadline แล้วทำมึนๆอ่ะ <laughs> มีเยอะ ซึ่งไม่ดีเนาะไม่ดีเพราะว่าอันนี้มันแสดงให้เห็นถึงความไม่น่าเชื่อถือของเราเพราะฉะนั้นเราพูดอะไรไปแล้วเนี่ยนะฮะหรือเราตกลงอะไรไปแล้วเนี่ยเราต้องทำให้ได้นะครับถ้าทำไม่ได้ต้องมีคำอธิบายที่ดีมากๆนะฮะ ข้อต่อมาแล้วผมคิดว่าข้อนี้เป็นข้อที่สำคัญที่สุด คิดอย่างมีกลยุทธ์คำว่าคิดอย่างมีกลยุทธ์เนี่ยคนที่คิดอย่างมีกลยุทธ์เนี่ยคือคนที่รู้ว่าสิ่งที่เราจะทำอยู่นะครับไม่ว่าจะเป็นทีมเราหรือตัวเราเองเนี่ยนะฮะ มันจะส่งผลอย่างไร ต่อ step ต่อไป ส่งผลอย่างไรต่อ องค์กรส่งผลอย่างไรต่อ เรื่องที่เรากำลังรับผิดชอบอยู่ การคิดอย่างมีกลยุทธ์เนี่ยเป็นเรื่องที่ต้องฝึกนะครับไม่ใช่ว่าอยู่ดีจะทำได้นะฮะต้องฝึกเพราะว่าคือคนพวกนี้จะมีวิธีการคิดที่เป็นขั้นเป็นตอนและมีมองเห็นไปอีก 2-3 ขั้นข้างหน้าว่าเรื่องแบบนี้มันจะเกิดขึ้นพอทำเรื่องนี้เสร็จปุ๊บพูดกับคนนี้แล้วไอ้คนนี้จะตอบว่าแบบนี้เสร็จแล้วจะเป็นยังไง หรือเอาง่ายๆที่สุดเลยนะอันนี้เบสิกสุดอันนี้ยังไม่เรียกว่าเป็นคิดอย่างมีกลยุทธ์ก็ได้แต่ว่าเป็นการคิดถึงว่าเวลาไปคุยกับหัวหน้านะครับ คิดว่าถ้าเราพูดแบบนี้ไปแล้วเนี่ยหัวหน้าจะถามอะไร ผมมี choice ให้พี่3อันครับ choice A B C นะครับ choice A คือทำแบบนี้ choice B คือทำแบบนี้ choice C คือทำแบบนี้ผมเลือกคิดว่า choice C ดีที่สุดเพราะว่าจะช่วยให้เราประหยัดเงิน หัวหน้าเขาต้องถามแน่นอนว่าอ้าวแล้ว choice A เนี่ย มันเท่าไหร่ถึงไม่ประหยัดเงินคุณเชื่อไหมว่าผมเคยเจอคนที่มาพูดแบบนี้กับผมอะแล้วผมถามว่าเอ้ย A นี่มันเท่าไหร่คุณบอกว่า C ประหยัดกว่านี่ A นี่คือเท่าไหร่ ไม่มีข้อมูลนะ คือแค่คิดเอาเองว่าประหยัดกว่าแต่ไม่มีข้อมูลอย่างเงี้ยคือเรียกว่าไม่มีการเตรียมตัวอะไรเลยอันนี้เป็นคนประเภทที่แย่นะฮะ เพราะฉะนั้นเนี่ยอันเนี้ยก็คือการคิดอย่างมีกลยุทธ์จะช่วยให้ คนที่เขานั่งฟังอยู่ประทับใจ นะครับข้อต่อมาครับ ท้าทายความคิดเก่า นะฮะอันนี้ก็เป็นอีกวิธีหนึ่งที่ ได้ผลมากโดยเฉพาะถ้าเกิดคุณไปเจอของที่มันไม่ ทำไมต้องทำแบบนี้ด้วยอ่ะมันดูไม่มีประสิทธิภาพเลยทำไมเราไม่เปลี่ยน ผมมีคำแนะนำว่าเราควรจะเปลี่ยนแบบนี้อันนี้คือดีมากนะครับข้อต่อมาครับฝึก communication skill ของคุณให้ดีนะครับต้องไม่ลืมว่าคนที่เป็นผู้บริหารระดับสูงเนี่ยเขามีเวลาน้อยนะเพราะฉะนั้นเวลาเราพูดอะไรเขาเนี่ยพูดทีเดียวต้องรู้เรื่องสั้นกระชับเข้าใจง่ายตรงประเด็นและนำไปใช้ต่อได้เรามีข้อมูล100เนี่ยนะฮะ100อย่างแล้วกันเนาะ เราต้องคิดว่าเอ๊ะ เราจะพูดกับ หัวหน้าเราเนี่ยนะฮะ เราจะเลือกอะไรมาพูดดีเพราะอะไร เช่นมันมี100อย่างแต่ว่าหัวหน้าเราเนี่ยจริงๆเขาน่าจะต้องการข้อมูลเพียงสัก3อย่างเท่านั้นในการที่จะไปตัดสินใจเรื่องที่เขากำลังคิดอยู่ได้นะครับแต่อย่างนั้นเลยเราคิดว่าเขาใช้3อย่างใช่ไหมเราเตรียมไปสัก10อย่างแล้วกันนะฮะอย่างเงี้ยคือคนที่ คิดวางแผนเรื่องของการสื่อสารเรื่อง communications นะครับตอนพูดจริงๆก็แน่นอนฮะคือต้องเรียงลำดับมาก่อนนะครับมันจะมีคนประเภทที่แบบ มาอ่านสไลด์ให้ฟังไอ้แบบนี้คือไม่เตรียมตัวมานะครับแต่มันก็จะมีคนประเภทที่อ่านสไลด์มาแล้วเข้ามาถึงเปิดสไลด์ให้ดูแต่พูดแบบปักปักปักเฉพาะจุดที่เขาอยากจะพูดและเน้นให้กับคนฟังเข้าใจเท่านั้นเองผมพูดเสมอเรื่องนี้กับน้องๆว่าการสื่อสารเป็นเรื่องสำคัญมากนะครับไม่ใช่ว่าเราชอบคนพูดเก่งหรืออะไรนะเพียงแต่ว่าเราต้องนึกถึงความเป็นจริง สมมุติว่าเรา บอกว่าเนี่ยเราอยากรู้เรื่องเนี้ยนะครับแล้วเรามีเวลาในการที่จะฟังเรื่องนี้10 นาที นะฮะ แล้วคนหนึ่งเข้ามา10 นาทีนี้ยังไม่เข้าเรื่องเลยนะฮะยังแบบอารัมภบทอยู่หรือว่านั่งอ่านสไลด์เราฟังอยู่แค่คนหนึ่ง10 นาทีพูดจบเนี่ยไอ้คนที่2ไงมันก็ต้องได้เปรียบเยอะมากอยู่แล้วนะฮะเป็นธรรมดา ข้อต่อมาคือ network ในองค์กร นะฮะ network ในองค์กรนี่ไม่ใช่หาพวกนะคือไม่ใช่หาพวกก็จะทำผิดนะฮะคือคำว่า network ในองค์กรเนี่ยคือว่าเรารู้ไหมว่า ในองค์กรของเราเนี่ยนะครับถ้าเราต้องการเรื่องนี้เนี่ยเราต้องไปพูดกับใคร บางทีเนี่ยนะครับในองค์กรยุคใหม่เนี่ยมันไม่ได้ชัดๆว่าแบบเรื่องนี้มันอยู่คนนี้ซะทีเดียวคือบางทีมันต้องมีการหาเหมือนกันแล้วเราต้องการความร่วมมือจากใครบ้างนะครับเพื่อจะเอาข้อมูลนั้นมาหรือถ้าเราต้องการจะดันโปรเจกต์ใหม่ นะครับโปรเจกต์เนี้ยนะฮะกำลังจะเกิดขึ้นเป็นโปรเจกต์ของเรานะฮะเราต้องการเสียงสนับสนุนจากใครบ้างอย่างนี้เป็นต้นนะครับข้อต่อมานะครับ ของานเพิ่มขอความรับผิดชอบเพิ่มหลายคนอาจจะแบบไม่เอาไม่ไหวหรอกนะฮะคือ เข้าใจไม่ใช่ทุกคนที่อยากจะเป็นแบบเหมือนกับ ก้าวหน้าเร็วๆในองค์กรผมไม่ใช่ทุกคนเป็นอย่างนั้นเราเพิ่งอ่านตอนหนึ่งไปที่บอกว่ามีคนเยอะแยะเลยที่ไม่อยากขึ้นมาเป็นหัวหน้าด้วยซ้ำ แต่สำหรับคนที่อยากเป็นนะครับนี่คือการลงทุนที่คุ้มค่าและง่ายที่สุดคำว่าของานเพิ่มผมขออธิบายเพิ่มนิดนึงคือเวลามันมีอะไรก็ตามเนี่ยคุณยกมือนะฮะ คือ ได้ไม่ได้เนี่ยเดี๋ยวเราก็บอกว่าเราจะพยายามนะคือเราก็อย่าไปบอกว่าเฮ้ยทำได้แน่นอน 100% แต่ว่าเราจะพยายามเพราะว่าเราอยากลองนะครับเขาจะให้เราทำหรือเปล่าเป็นอีกเรื่องนึงนะเขาอาจจะไม่ให้เราทำก็ได้แต่ว่าเราอยากลองนะฮะแต่ส่วนใหญ่เนี่ยเวลามันมีโอกาสแบบนี้ขึ้นมาเนี่ยนะฮะผมถือว่านี่คือโอกาสที่ดีมากเนี่ยนะฮะ มันจะค่อนข้างเปิดกว้างก็คือใครจะลองก็ได้นะครับอยากเอาไปลองเนี่ยนะ คือ คนที่เป็นคนประเภทนี้เนี่ย จะเป็นคนไม่ค่อยเกี่ยงงานนะครับก็อาจจะเหนื่อยหน่อยนะบอกตรงแต่ว่าผมเคยทำงานออฟฟิศรวมๆประมาณสัก5 ปีผมพบว่าไอ้เนี่ย เป็นสิ่งหนึ่งที่เรียกว่าเป็นสิ่งที่อาจจะสำคัญที่สุดเลยในการเจริญก้าวหน้าในที่ทำงานโดยเฉพาะองค์กรขนาดใหญ่ นะครับองค์กรขนาดเล็กก็เป็นเหมือนกันแหละ นะครับข้อสุดท้ายและเป็นข้อที่สำคัญมากอีกเช่นกันนะครับ คุณต้องทำไงก็ได้ให้เป็นที่ไว้วางใจการรักษาคำพูดเป็นเรื่องหนึ่ง promise less deliver more ก็ช่วยเหมือนกันเช่นสัญญา10ส่ง12นะครับทำไมเพราะในที่สุดแล้วเนี่ยนะฮะเวลาเขาจะเลือกคนขึ้นมาในตำแหน่งสูงๆหรืออะไรก็ตามเนี่ยนะฮะสิ่งหนึ่งที่สำคัญมากคือคนที่เขาเลือกเหล่านั้นเนี่ยเขาไว้ใจคุณบ้าง ถ้าเขาไม่ไว้ใจคุณต่อให้คุณเก่งๆเนี่ยนะครับ เขาก็อาจจะไม่เลือกคุณได้นี่คือโลกของมนุษย์มันเป็นแบบนี้จริงๆนะฮะ เราไม่ได้เอาคนเก่งที่สุดขึ้นมาบริหารองค์กรนะครับ แต่เราเอาคนที่เราเชื่อว่ามาแล้วเนี่ยจะสร้างประโยชน์ให้กับองค์กรมากที่สุดคือไว้ใจในหัวข้อนี้คำว่าไว้ใจคือไว้ใจแบบนี้นะฮะนั่นแหละ คือความเป็นจริงของโลกนี้ผมเชื่ออย่างนั้นจริงๆนะครับ ขอบคุณที่ติดตาม 5 minutes นะครับสวัสดีครับ
Mission to the Moon. Continue with your mission.
5 minutes podcast presented by Ananda Development คิดเพื่อชีวิตคนเมืองซื้อคอนโดติดรถไฟฟ้าและบ้านทำเลเมืองเลือกอนันดาเท่านั้นทำเลสะดวกสบายตอบโจทย์ทุกไลฟ์สไตล์การใช้ชีวิต ห้องพร้อมอยู่ตกแต่งครบให้เลือกหลากหลายดีไซน์หลายทำเลอนันดา Development Urban Living Solutions ที่อยู่อาศัยสำหรับคนเมือง